สวัสดีครับสวัสดี FC ทางบ้านเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับบ่าวแต้มพารวยสิพาพี่น้อง FC ไปติดตามตัวเลขแนวทางความฝันครับของน้าในครับน้าในสองงวดซ้อนละครับท่านผู้ชมครับ บ่าวแต้มได้ยินข่าว กะบ่รอช้าครับฟ้าวไปติดตามตัวเลข มาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องราวความฝันของน้าในครับงวดนี้ สิได้ตัวใดมาฝากพี่น้อง FC เนาะครับเนาะฝันดีแล้วครับว่าซั่น ฝันเห็นน้องชาย ประสบอุบัติเหตุครับเลือดอาบหน้าอาบโตเลยครับมายืนอยู่หน้าบ้านว่าซั่นยืนจ้องหน้าบอกเลขน้าใน สิเป็นตัวใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกับน้าในพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยนำเด้อครับไปติดตามรับชมกับน้าในพร้อมๆกันเลยครับ น้าในท่าอยู่พุ่นล่ะครับ
สวัสดีค่ะน้านายสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าในสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้า
ค่ะ
สวัสดีครับน้าในสวัสดีครับ
นายค่ะ
แสดงความดีใจครับ FC ที่มีโชคเนาะ
ครับ
61ที่ผ่านมางวดนี้ฝันแนวไหนครับนานาย
งวดนี้ฝันนะครับวังมื้อคืนวานนะครับ
ครับ
ฝันว่าน้องชายผมตาย
โอ้ยน้องชายเสีย
เลือดได้อาบเสื้อเต็มไปหมดแล้วเลือด
น้องชาย
อืม
น้องชายผมน่ะ
ค่ะ
น้องชายหล้าผมน่ะฝันว่ารถชนเพิ่นตายเลือดอาบเบิด ก็แต่พ.ศ. น้องเจ้าของ2528 2528นะครับอายุเพิ่นตอนนี้ก็40ปีเต็มจ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าพ.ศ. 2528ในความฝัน ฝันเด้อ
2528
เดี๋ยว
ครับ
สัมผัสเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
อ่า
รถค่ะเนอกค่ะจะมีเสียงรบกวนแทรกซ้อนเข้ามาก็ขอโทษขออภัย
มีรถเกี่ยวมาพอดี
ค่ะซ่อนแล้วเฮ็ดจั่งใดค่ะ
FC
รถแล้วอ้ายก็อุ้มหัวน้อง เอาผ้าให้เพิ่นห่าเลือดออกน้ำแขนน้ำขาด้วย เพราะว่าอันวังหันเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลมา
ค่ะ
กำลังออกมาได้2-3มื้อ อันอ้ายก็มานอนฝันคืนว่า เกี่ยวกับน้อง เพิ่นไปนอนโรงพยาบาล3คืน2คืน2คืน
ฝันว่าเลือดอาบตัว
ครับ รถตำเพิ่นนะจ๊ะ
ค่ะ
ออกตามดังตามหยังออก เลือดออกแบบหลายเลยนะ
อืม
รถเกี่ยวของมาค่ะ
ค่ะขอโทษขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าบ้านของน้าในนี่อยู่ ข้างถนนเนาะน้าในเนาะก็มีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยค่ะ
แม่นจ้ะ
ค่ะจั่งใดต่อค่ะน้าใน
แล้วในความฝันนั่นอันเลยถามน้องว่าอันเป็นจั่งใดล่ะไคแหน่อยู่บ่ล่ะอัน อาการเพิ่นนะเพิ่นก็ว่าเมื่อยแรงเมื่อยแรงเลือดนี่ออกเต็มเช็ดออกอายุน้องพ.ศ. 2528แต่ว่า
2,000เท่าไหร่คะ
2528จ้ะ
2528
ครับ
พ.ศ.เกิดเพิ่น
พ.ศ. เกิดเพิ่น
2528
ค่ะ
ครับแต่ว่าเพราะแต่อายุเพิ่นเต็ม40ปีเต็ม
2528 ค่ะ
2528เนาะ
ครับอันความฝันน่ะฝันว่าเพิ่นมาแต่โรงบาลนั่นล่ะเพิ่นขี่รถมา คืออุบัติเหตุรถตำเพิ่นนะจ๊ะ
อืมค่ะ
บัดนี้ก็เลยพวกพี่น้องพวกคนรู้จักเพิ่นเอิ้นไปก็เลยไปเบิ่งน้อง มันคิดว่าฝันยามใดเกี่ยวกับเพิ่นเนี่ยเลขออกพ.ศ.เพิ่นตลอดเกี่ยวกับน้อง
อืมค่ะค่ะ
แต่ว่าโดนแล้วล่ะที่มันออกพ.
ฝันว่าได้ไปตักกินน้ำ
ศ. เพิ่นนะจ๊ะ
ค่ะ
สางอยู่ทุ่งนา
อายุเพิ่นนี่ล่ะนาย
ครับ
เรียกเสียงหน่อยเก่า
ครับ
อายุเพิ่น
40ปีเต็มจ้ะ
40ปีเต็ม อืมค่ะ
งวดที่แล้วเราก็ฝันว่าเราจะจับกบเลย
แต่ว่าในความฝันน่ะ
จับปลายังกระถือของเราเลยล่ะ
มันก็เกี่ยวพันกันกับในเรือนนำซานนำ เกี่ยวกันในเรือนนำซานนำ
กับเฮือนอะไร
คนก็มาแซวมา
บางคนก็มาหลายอีก
ครับมาเบิ่งพากันมาเอาน้องมาเรือนคนก็มาเบิ่งแซวอยู่ในเรือน
ค่ะ
คนมาเบิ่งมาหยังกันแซวๆอยู่
แต่เพิ่นก็บ่ได้เสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ
บ่ได้เสียจ้ะ
เลือดออกหลายซื่อ
แต่ว่าก็ เลือดตกยางออกไว้ง่ายนะจ้ะบ่คือแก่ตายนะ
ๆค่ะ แดงจึ่งครึ่งได้บ่เลือด
จ้ะเลือดนี่เต็มออกเต็มหน้าเต็มคอ อ้ายก็เอาผ้าซับผ้าขนหนูซับออกซับออกให้น้อง
ค่ะ
แต่ว่าฝันความฝันแนวนี้นี่ ฝันเกี่ยวกับน้องยามใดนี่มักออกพ.ศ.เพิ่นอีหลีหลายปีแล้วบัดมันบ่ทันได้ออกย้านสิมางวดนี้อยู่ดอกคือ
ค่ะ
ตามความฝันที่ผมฝัน
คันทาเลข3ตัวนี่แหละครับนาในก็
3ตัวก็เอา528ล่ะจ้ะ
เอา528เลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
25นี่ก็เป็นตัวกันเนาะ
ต้องการจั่งใดจ้ะ
ครับแต่นาในนี่อายุ40ปีนี่เน้นอยู่บ่ครับ
เน้นจ้ะเพราะอายุเพิ่น40ปีเต็มจ้ะ
ครับผมเอาครับ FC ลองเบิ่ง ประจำงวดวันที่1ครับ FC จังได้อีกครับ
ก็เรื่องราวความฝันของผมก็เกี่ยวกับน้องทำนี่ล่ะจ้ะ
ทำนี่เนาะ
ครับ
ครับเอาไปสิถามหยังอีก ทีมงาน
นี่
บ่วนคนอีสานมีหยัง
เอาถือเลยครับถือเลยครับ
ให้พากันติดตามเด้อจ้ะเด้อ
ถาม
ติดตามกันเนาะครับเนาะ
ค่ะฝากติดตามเนาะค่ะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาสองงวดซ้อนแล้ว
เราสองงวดซ้อนแล้ว
จ้ะ
อืม
อัน9 978เนี่ย987นั่นก็ถูกโตเธอถูกโตอยู่กุดประทายบอกเขาถูก
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็งวดว่าหันก็บอกเขา681เอ๊ะ861เขาก็ถูกเขาคนละ10คนละ20
ครับ
นั่นล่ะเรื่องความฝันของผมก็มีประมาณนั้นล่ะจ้ะแล้วกันผู้ใดติดตามก็ติดตามผมนำเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับ
ค่อยโชคให้มานำกันจ้ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับน้านาย
ขอบคุณครับน้าในขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
แคปหน้าจอไว้เลยครับ
นี่เด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของน้าในเนาะครับเนาะ น้าในฝันแม่นครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน68เนาะครับเนาะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชมครับ น้าในฝันเห็นน้องชายครับประสบอุบัติเหตุเนาะครับเนาะ เลือดอาบโตอาบหน้าครับมายืนจ้องหน้าบอกเลขเนาะครับเนาะ เลขพ.ศ.เพิ่นครับเลขพ.ศ.น้าในว่าถ้าฝันเห็นน้องชายนี่ครับ ตัวเลขสิมักออกพ.ศ.เกิดเพิ่นเนาะครับเนาะ 2528ครับพ.ศ.เพิ่นเนาะครับเนาะ ส่วนอายุครับ40ปีเต็มพอดีครับตอนนี้เนาะครับเนาะมักกะจัดครับ บ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชมครับเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยนำแหน่เด้อครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับน้าในเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ